ขอลาออกเพราะไม่ได้บรรจุในตำแหน่งที่ตกลง ต้องชดใช้ทุนคืนหรือไม่ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาคดีซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับ เป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับการรับทุนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ประเด็นก็คือว่าผู้ขอรับทุนเนี่ยลาออกก่อนที่จะครบกำหนดเวลาทำงานชดใช้ทุน เพราะเห็นว่าตนเองเนี่ยไม่ได้บรรจุในตำแหน่งที่กำหนดเอาไว้ในสัญญา ถือเป็นการผิดสัญญารับทุนที่ต้องชดใช้เงินคืนหรือไม่ คำตอบก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งเป็นหน่วยงานให้ทุนเนี่ยมีหน้าที่ให้ผู้รับทุนชำระหนี้โดยการบรรจุเป็นพนักงานส่วนตำบลนะครับ นี่คือในข้อตกลง ซึ่งเป็นตำแหน่งตามที่กำหนดเอาไว้ในข้อสัญญา การที่องค์การบริหารส่วนตำบลมิได้กำหนดตำแหน่งไว้รองรับ จึงมีประกาศรับสมัครบุคคลเป็นการทั่วไป และบรรจุผู้รับทุนในตำแหน่งพนักงานจ้างตามภารกิจ หรือลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยนะครับ ซึ่งตำแหน่งทั้งสองเนี่ยก็คือพนักงานส่วนตำบลและพนักงานจ้างตามภารกิจเนี่ยมีความแตกต่างกันในด้านของความมั่นคง การเลื่อนตำแหน่ง สิทธิประโยชน์ต่างๆ และแม้ว่าสัญญารับทุนจะเป็นสัญญาทางปกครองที่ให้เอกสิทธิ์แก่ฝ่ายรัฐเนี่ยเหนือเหนือเอกชนก็ตาม แต่เมื่อองค์การบริหารส่วนตำบลไม่อาจใช้ดุลพินิจได้ตามอำเภอใจ โดยไม่คำนึงถึงความเป็นธรรม และก่อให้เกิดความเสียหายแก่คู่สัญญาได้ เมื่อองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ได้จัดให้ผู้รับทุนเข้าทำงานตามเงื่อนไขของสัญญา ผู้รับทุนและผู้ค้ำประกันก็ย่อมหลุดพ้นจากความผิด ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้รับทุนลาออกจากลูกจ้างชั่วคราวก่อนครบกำหนดเวลาชดใช้ทุน จึงไม่ได้เป็นการผิดสัญญาและไม่ต้องรับผิดชดใช้เงินทุนคืนให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ได้ปฏิบัติตามข้อสัญญาที่กำหนดเอาไว้นะครับ เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ สี่เก้าศูนย์ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า